มา
สวัสดีครับเต้ยเต้ย
จ้ำผม คนปล่อยหรอกมันบ่นี่
ค่ะ มันจะฟักเนื้อครับอุ้ย
บ่หายบ่ก่อน
เนื้อกระต้านึงครับ
เขาว่าบ่ปล่อยหรอก
<coughs> เปียบ ใส่ยังก่อนน้ำบ่
เขาจะใส่ตัว
กระสอบนะเขาว่ากระสอบ
เฮ้ย ใส่เลือดมันเป็นกระตักครับกวากไว้บ่
โอ้ยบ่ตัว
ต่อให้ขวดไว้ตัว
แยกออกจากถุงก่อน อืมเอาไว้เลย
เลือดก้อยเมื่อในงานแต่งครับ
มันมีจากถุง
มันจังบ่สกปรกมือยามก้อย
เนี่ยเทจวกเลยติ
อืม
สดเลยเติมผสมน้ำตัวน่ะ
ว้าย เลียดอีดีเด้นี่
เลือดแต่ๆครับ อันนี้ น้ำต้มครับ
พออยู่หรอกพอแล้วพอแล้วบัดนี้
นี่ใส่มัน
ไอ้ว่าแม่
ใส่ต้องต้องครับ
น้ำบอกแม่เรา
ใส่ต้อง อันนี้ก็พกบีบ้าง พกหอมก็พกบีหอม
ห่วยมันเขา กระสอบสะอาดอีหยังสะอาดสะอาดมาปูอะไรได้หรอ
เนาะอันนี้ไง พุ่นนะพุ่นนะพุ่นนะ
ฮะ ไปตองบ่
ใบตอง
ไปตองเข้ามาไหมครับไปตองมา
ครับว่าใบตองมา
เครื่องเลย
มาปูล่างอันขวดเลือดกันนะ
ไม่ลายรถ
เอาพี่น้องปูล่างขวดเลือดกันข้างหลัง
ปลาใส่ถุงส่งไป
โอ้เหนืองาม
งามอยู่วะ
เนื้อติดมัน
เสือบ่
ติดมันติดมัน ง่วมันอ้วน
เสือร้องไห้ แดงใจไวครับ
เลือดอีดี
ง่วง่วใหญ่เติบเลยเนาะ
เออ เสือร้องไห้ครับตอนเอฟเอฟ
ทำไมถึงเทพใส่
ก็สีซะก่อนเลย
ว่าเอาเทเอาทุกมัน นี่ซะก่อน
ว่าก็เที่ยว
จังปี
จักโลอยู่
ก่อนได้จังหอมนะ
ว่าว่า
ซาสามสิบ จากการงานแต่ง
บ่ไว้ทั้งรถ หวง มานำอยู่
เจ้าว่าไป
เออ
จะว่าเด้อนั่งดิไปนั่งดิว่างไว้
ไปเอาของบ่
ไหว คนหลายกันมายัง
ว่าจะไปหาคน
ล็อกไว้ดีกว่า ว่าไว้ในรถไว้ในรถนี่น่ะ
หมอแบกไปไหม
โอ้แบบ จะตรงจาก
คนมนุษย์เหมือนกัน
หามันจะเข้ามาข้ามขึ้นก่อน
ผมมาปัน
นี่ตอนเป็นแสบ
ใช่หรอ ปวดตัว ปวด ปวดเดียวปวดเดียว
ไปเลย
จับกันนะ
ยังไม่มาเลย
อันนี้ลงเป่าเลย
โอ้ยมันก็บ่อันเอาถ้วยมาอันห้องเรียก หามันนั่น
เฮียเฮียเฮีย
เฮียนั่นล่ะนั่นล่ะ
เดี๋ยวให้นี่ก่อน
เรียบร้อยแก้ว แดงอ่องต้อง บรรยากาศฟักเนื้อครับ
เอาไปเลย
งานแต่งละ อือหือ
มีอยากนอนผมเป็นแนวชอบมีดี
อืม อ่า อ่าอยู่ บอกบัดบัดห้าเหลือ
ก็ฟักแล้วเร็วแต่ครับ
โอ้ยดีมันดีเด้ เพิ่นกะมีผู้ช่วยให้
ซอยก่อยครับ
บวนจะหน่อยสิ
อืม
เน้นๆ
มันกะฟักเที่ยวไว้ได้มีผู้ช่วย คือบ่คือทั้งช่วยทั้งฟักเลย
ตอนนี้ไอ้ตอนนะ
ฮะ
ไอ้ตอนนะ
โอ้
เจ้าน่ะ
ทำมาบ่
อืม
ว่าไม่ต้องหากินเองแล้วรุ่น
พูดพูดพูดห้ามทั้ง แซ่บ
อืม พูดเลยต้องแม่นของแท้ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยว
บังไว้กันพี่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 
เอาบัตรค่าคว้าลงคลิป
อืม บัตรเป็นค่าข้อลงคลิปให้เพิ่นเนี่ยติ
มันต้องเอาพะโล้หิตลงน้ำตัวพูดแล้ว
โอ้
แนวคนมักนะ
ว่าตัวยกหล่นเนาะ
เอา
เออ
พ่อเยอะเถ่าคนพากิน
ทอดคนใหญ่อ่ะ บับมือ พยานครับบรรยากาศเนาะซอยเนื้อกัน ซอยก้อยห้างเดียวครับรับหน้าที่บทบาทซอยก้อย
แจกว่ะ
ก้อยก้อยครับ สูตรพิเศษตรงนี้ ที่พิเศษผมได้เปีย ตั้งหากบนเนี่ย
เนี่ย เนี่ยดีๆเอาขี้ใส่ด้วยจน
อืม
ตั้งหากเขาเจ้าพิเศษเขาเจ้าเขียงเขาเจ้าให้มาดิ
บอก โอ
เขาเจ้าว่าของแท้ไปท่าน
้
งานงานทางบอกแจก ที่แล้วเนาะ
ไปละพี่พงห้องไปครับผม
มันมันงานซ้ำกันไหม
ฮะ อ่า
อังกับว่าอัง
เลยได้คิวเลยดิ
กิ้วกิ้วกิ้วไปก่อนนี่ก็ได้ก่อน
พี่พงใส่ยักหาขีดวะ
ฮะ
เออ
โอ้บ่ได้หรอกใส่หลายมัน
ขี้มาใส่โอ้ขี้ล้วนเนาะ
ตากบ่ได้กิน
เดี๋ยวแกนอมบ้านหารอบแม่งเศร้าเผ็ดอยู่
เดี๋ยวเอาอย่างเอากันฟักใส่เด้อันนี้
บ่ได้ไปหาหมอมาเติมตัวหมอไปจอย
โอ้บ่เห็นหุงเด้บ่
พี่น้องมาเด้
แอบครับเป็นเชฟมาเนี่ยก้อย
หาว่าหาก็เจ้าก็อยากมาเด้หาเที่ย
ฟัก ฟักใส่ใส่พร้อมเด้นี่
แล้วผมอำลำเนาะ บรรยากาศเนาะ
อืม เอาแต่ได้แต่ขี่แล้วนี่ เอาเลียดใส่ก่อนมัน ก้อยเดี๋ยวก็ต้องมีเลียดร้อยจักหน่อย ผู้เฒ่าคนว่า เออ
ไว้เดี๋ยวคุณต้องร้อยเรียน
อืม
เนี่ย
เจ้าก็ซ่อนสดเอาพุ่น เกียร์เด้อนี่เกียร์เกียร์
เกลือเกลือ
เกียร์เด้อเกียร์เด้อ เกียร์เด้อนี่
ครบขั้นครบขั้นเลยเนี่ย
โอ้รสซัวจัง พอแล้วรสซัว
นี่น้ำปลา
โอ้ยเฝ้าใส่น้ำปลา
นี่นี่
ขัวขัวขัว
นี่
ขัวมา
ตะลับตะลับ
มัน สูตรไม่ต้องใส่ที่หลังหอม ต้องหอมที่หลังตัว
แล้วชุดนึงก็
ต้องขัวได้หลาย หอมจังหอมที่หลัง
คนก่อนเลยบ่
โอ้หอมใส่ที่หลังตัวนะบ่คิว
พริกใส่หรอบ่
ใส่แล้ว
ใส่ตอนไหนวะ
หัวจะเผ็ด
ใส่หลายได้เจ้า เออ
หอมบ่บ่ หอมข้าวคั่วได้บัด ขันใส่หอมเลยบ่ติดกินข้าวคั่วเด้ ก่อนเฮาสิมนุษย์มัน เดี๋ยวชิมก่อน ยาก เดี๋ยวพริกหน่อย
ทำเลยมันทำนี่
ลืมใจดีย้ายอยู่ไปงาน
ก็พวก
มันเผ็ด
เดือบัก
เดี๋ยวจะฟ้าวมันบ่หอม
เดี๋ยวต้องพอนบ่พอ
โอ้ยตัวนี้ก็ปวดแล้ว
ผมบอก
อืม ของแท้เด่นพระเจ้า
เขาว่าเผ็ดแต่ว่าพริกเนาะ
มัน เอาคนกวนมันสิบ่ติดกินกับขัวจ้ะ ชิมก่อน
โอ้ผมดีว่ะ
จางเนาะ
อืมไปปลาหน่อยนึง พอพอพอ
ได้หอมมาด้วยนี่
ผมลำ ผมดีดี
ของแท้เนาะ
ก็ดีนะ
บัดที่นี่ โอ้โห
เอาเนื้อดี ค่อยบากก็ดี โอเค
ผู้ใดมาบ่แซ่บบ่ต้องกินบัดที่นี่
เอาไว้ข้างหลังหมดเดี๋ยวเฮ็ดเนื้อด้วยกัน
ไป ให้เรากิน
สุดยอดเลย
หากินมันปล่อยเป็นกระทุกหรือ
พออยู่บ่ เนื้อต้มครับเนื้อต้ม
ลวก
บ่ทันบ่ทันเปื่อย
บ่
ต้มอยู่บ่ทันเปื่อย
กินอยู่บ่ ฮะ
หาหาที่สุกนี่
กินอยู่บ่ กิน
นี่เนื้อมันสุกเลย
เอาเนื้อมัน เนื้อเนื้อเนื้อ จะกัด ซอยต้มครับ
นี่เรือเนี่ย
มาช่วยเราวัน
อันนี้บ่หยาบ อันนี้บ่หยาบ
มันยามคือโดดเถอะ <laughs> คืออยากโดดเถอะ
บ่หยาบคือโดดพี่
เออ
อืมอันนี้บ่หยาบ
มาเตย
กินเลยเตย
เอาจานมานะ
กินเลยนี่
เอาจานมาใส่นี้
เนื้อลวกบ่ เนื้อลวกบ่
ลวก
อืมไม่พอเอาให้
ไปเอาไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งกัน
เดี๋ยวใส่
ต้มตับต้มปอด
เอาอีกแค่ตอนก็ใส่มีตอนหนึ่งอยู่นี่
มา
มันเท่าอะไรอยู่นี่ มันเลิก ยังไงกับมือตัวกับคนล่ะ
มาพุ่ม เพิ่นแล้ววะ
ไปแล้วไปแล้ว
ครับ ต้มมันต้มมัน ไปเลย มันงัว สองหม้อหม้อหนึ่ง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาเบิ่งมาเบิ่ง อันนี้นะได้การ น้ำมันอยู่อยู่ใส่แบบที่นี่
ไม่น้ำก็อยู่ในถังนั่นเด็กตักให้ใส่ให้โลดแล้วปรุงไว้ล่ะ
มันเปื่อยก่อนจังอันคือไหม
น้ำก็อยู่ในกระตุก
ตุนไว้ พุ่นละฮอดเจ็ดโมงเช้าพุ่นละ
น้ำก็อยู่ในโอ่ง
กล้อยกล้อย
เอาผมยังน้อยก่อนสั่นผู้เฒ่า ยังมือเฒ่า
เพียของแท้บ่
ของแท้
ก้อยเรื่อยๆครับ เนื้อฟักเข้ากับสองหม้อ
นี่บอกจานเพิ่น
พอให้ฉันเจ้าบ่าวแบบนี้นะจักหน่อย
เจ้าบ่าว
พูดให้พ่อหน่อยไปเลย
เจ้าบ่าว
แซ่บปะ ผมลำบ่ อันนี้เจ้าบ่าวกันบัดนี้ นะครับหลังจากมาฟักเนื้อจากกัน บ้านเจ้าสาวครับ มาไปเตยพร้อม เดี๋ยวเอื้อนเฝ้าจะไปบ้านเจ้าบ่าวครับไปแห่ขันหมากกันเลย เดี๋ยว เรียบร้อยฟักยังเรียบร้อยครับ แล้วเบิดทุกอย่างเลยจะไปบ้านเจ้าบ่าวนะเอื้อนเฝ้า แห่ขันหมากกัน นี่จะเป็นเพื่อนกันอ่ะฝากกดไลค์กดแชร์ครับคลิปหน้าเนาะคลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้ครับไปแล้วครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ